ดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อที่ได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับเช้ามื้อนี้ยายหัดสิพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเช้ามื้อนี้ เพิ่นซื้อขายกันแบบใด ราคามันสิเป็นแบบใดเดี๋ยวยายหัดสิพาไป เลาะสอบถามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เราไปกันเลยจ้า โคกเจริญเพิ่นสิ เปิดทุกเสาร์วันเสาร์กับวันอังคารเด้อพี่น้องอาทิตย์หนึ่งเปิดอยู่2 มื้อ เบิ่งรถบรรยากาศซื้อขาย หลายเด้อพี่น้อง เสาร์วันเสาร์งัวควายสิหลายหลายเด้ พูนควายสิอยู่เทิงๆหุ่นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวยายหาสิพาย่างขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใด ผู้ออกเมื่อก็ออกเมื่อได้พี่น้องเขาเจ้าได้ซื้อได้ขายกันแล้วเขาเจ้าก็ออกเมื่อ สิจูงไปใส่แล้วยายท่าน
ลุงไปขึ้นรถครับ
โอ้ขายแล้วแม่นบ่นี่ ขายเรียบร้อยว่าซั่นพี่น้อง ของพ่อใหญ่ท่านเอาไปขึ้นรถ โตผู้งัวเนื้อขายดีพี่น้อง งัวเนื้อได้ขายดี 9,000 4,000แต่บ่เป็นงัวเจ้าของแม่นบ่
ขายแล้วเว้ย
บ่เป็นงัวเจ้าของขายรถผู้ใดผูกไว้ก็สร้างแม่นบ่
อันนี้4,000 9,000บ่ อันนี้ตลาดใหม่นะครับ
ใส่เอาโฆษณาเอา ตลาดใหม่เพิ่นสิเปิดตลาดใหม่พี่น้อง
อ่านนี่เบิ่น
ตลาดนัด โคกระบือพิกัดบ้านโนนผักหวานว่าซั่น ตำบลบ้านตาดอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรพี่น้องนัดแรกเริ่มวันที่27 มกราคม
27วันจันทร์ เปิดตั้งแต่ตี 3 ฮอด 8 โมง
แม่นบ่
แม่น
บางหนาจะกองไว้ ผู้ใดสนใจก็ไปซื้อไปขายเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดใหม่เพิ่นเปิดตลาดใหม่ หอยนี่เบิดละบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ยังตัวเดียวครับตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายแม่ลูกบ่นี่
บ่แล้วครับแม่ม่านนี่นี่
แม่ม่านแม่นบ่
ครับ ต้องสิได้เลยได้กินเกณฑ์บัตร
พี่น้อง แม่ม่านว่าเสร็จแล้วว่า
มันสมแต่อายุ6 เดือนครับ
บ่
สมแต่น้อย แข้งเข้ามาเฮ็ดล่ะแต่ว่าก็ ปลูกได้ลำได้อยู่
เออเพิ่นแทงเข้าไม้เด้อพี่น้อง
บ่แค่ครับ
มันก็ดีแล้วเนาะมัน
นี่ เท่าไหร่ก่อน
12,000ครับ
12,000
12,111 บาท
โอ้ย มีหอด11 บาทเลยเดี๋ยวนี้
ต่อได้อยู่เด้อครับ
12,111 บาทว่าซั่นพี่น้อง ของหอยเน็ต
ต่อได้หมื่นหนึ่งนี่แหละครับต่อได้
เล่าหาแต่ละ
จากหมื่นอยู่ดอก
แล้วว่าต่อได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
แต่เพิ่นว่าลูกติดว่าซั่น
<laughs> ลูกติดบ่ <laughs> สูงอยู่ประมาณ
128นี่แหละครับ
128พี่น้อง เลี้ยงก็ได้เอาไปเฮ็ดแนวอื่นก็ได้
ซื้อไปขาบ่ได้มันว่า
บ่
ซื้อไปเชือดได้อยุ่นว่า
ห้ามซื้อไปขาเด้อซื้อไปขาบ่ขาย
บ่ นั่นดิ นี่พี่น้อง
ซื้อไปเลี้ยงได้อยู่
โอ้แม่ม่านม่านอีหลีได้น้อยนี่นะ
มันครับมัน
แม่ม่าน
บ่มันก็แสดงว่าบ่มันครับ มีสองอย่าง
มีสองอย่าง ม่าน
มัน
กับขันแสดงว่าบ่ม่าน <laughs> ราคานี่ต่อรองได้น้อยนี่นะ
ครับต่อรองได้ครับ
เอาขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
061ครับ
061
051
051
0907ครับ
0907สนใจโทรหาหอยเน็ตได้เลยเด้อจ้า
ส่งฟรีครับบ่ขี่ก็หัก
<laughs> ความเบาหลายๆได้อพี่น้อง
11,900
หัวพอพัน
พอพัน 3 ปีจะ4 ปี
3 ปีเกือบ4 ปี เปิดเท่าไหร่นี่
35,000
35,000ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่จ้า
ต่อรองได้
ราคานี่ต่อรองได้ว่าซั่นพี่น้อง
ต่อรองได้
เปิดไว้35,000ราคาต่อรองได้ สูงความสูงเพิ่นสิเท่าใดเนาะนี่เนาะ140
บ้า150กว่าแล้วมั้ง 150กว่าเลยนี่
ฮะ 150 บวกพี่น้อง
30,000
ประมาณ155บวกบวกเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่น50ได้55
50บวกพุ่นแล้วเกือบ6พุ่นแล้ว <laughs> งวดเตะ
เนาะ ตัวใหญ่เนาะ
มันทับไปรอบนึงแล้วมันทับกระแตบไปแล้ว
เออของเจ้าทั้งสองตัวบ่นี่ ตัวแม่นี่เด้ซะ
ตัวแม่เปิดไปเศร้า
เปิดไว้20,000บ่
จ้า
โอ้ยเพิ่นยืนเฮียงกันพี่น้อง <coughs> ตัวผู้นี่เพิ่นเอาไปทาบอยู่ได้พี่น้องเป็นพ่อพันธุ์เด้อ เป็นงัวพ่อพันธุ์เด้อนี่ อย่าแน่มึงหนาข่อยหลาย พี่น้องงามๆอยู่เบิ่งกายเบิ่งขาเบิ่งแข้งเด้อพี่น้องราคาก็พอฟังอยู่ ตัวแม่ยืนเฮียงอยู่หันเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้20,000ว่าซั่น แม่นี่เปิดไว้20,000 ราคาก็ต่อรองได้คือกัน
ว่าพันตัวนึงอยู่ทั้งรถเด้อ นั่นตัวนึงอยู่ทั้งรถ
ว่า
18,000
ต่อรองได้คือกันพี่น้อง เพิ่นเปิดไว้20,000
เป็นอะไร เหลือ1,000แล้วเด้ตัว เอาเงิน
พี่น้อง งามๆเลยยาวสูง สูงเกือบซ้ำกันเด้พี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้คือกันว่าซั่นแล้วว่า มีอยู่สองตัวนี่แม่นบ่
จ้า
มีอยู่สองตัว
จ้ามีอยู่สองตัว
อ้าวขอเบอร์ติดต่อค่ะ
083
083
482
482
3697
3697 สนใจ
โทรได้ตลอด24 ชั่วโมง
ให้โทรหาในหอยเด้อพี่น้องเด้อซื้อหยังล่ะ
หอยหน้าตาดีเด้อ ชาตรี
หอยชาตีเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาหอยชาตีได้เลยจ้าหอยหน้าตาดีเพิ่นว่า
บ้านใดมีลูกสาวไปส่งให้ฟรี
<laughs> บ้านได้มีลูกสาวไปส่งให้ฟรีคันซื้องัวได้พี่น้อง เนี่ย สนใจโทรหาหอยชาตีได้เลยจ้า สิพาถามเมืองราคางัวลาดบัด แม่ลูกนี่เปิดเท่าใดเนาะนี่เนาะ
13,500ครับ
แม่ลูกแม่นบ่
แม่ลูกลูกแรกครับ
แม่ลูกลูกแรกลูกตัวแม่
แม่สูง 130บวกลูกแม่ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ได้เนาะ ลูกตัวแม่พี่น้อง
โตงามดีครับ ให้ลูกงามดี
เปิด เท่าใดก็หมื่นเท่าใดก็
13,500
13,500ได้สองตัวได้พี่น้อง แม่ทั้งคู่ นี่ แม่ลูกลูกตัวแม่ งัวลาดเด้อพี่น้องเด้อ ออกมั่ง งามงามอยู่เด้
ลูกครับเป็นตะเลียงครับงัวคูนี่
เนาะ สีก็สวย เออดีด
สูงดีครับ
ดีดสนใส่พี่ตุ่มแล้วพอแห้งเนี่ย <laughs> อันแม่นี่เด้บัดนี้โคมนี่เด้
คมนี่แม่ลูก14,500ครับคมนี้
โคมนี่14,500พี่น้อง แม่ลูกคือกันลูกตัวแม่คือกันพี่น้อง
ลูกตัวแม่ในท้องอีกตัวหนึ่งครับ
ในท้องอีกตัวหนึ่งซื้อสองได้สามเนาะ
ครับผมรุ่น
แม่ม่านเด้พี่น้องเด้
ม่านแล้วครับ
แม่ม่านซื้อสองได้สามเลยจาน นี่เด้
แม่เปรี้ยวครับ
แม่เปียว
11,000ครับ
11,000พี่น้อง แม่เปียว
แม่กี้
บ่ท้องเด้พี่น้อง
แม่กระโดนครับ
แม่จี
แน่นๆแก่นๆครับ
งัวไทยกระโดนอ้วนๆเลยพี่น้อง
ว่าไทย
งัวไทยกระโดนว่าซั่นเด้เพิ่นว่า ทางนี้แม่นบ่
อันนี้แม่นคือกันครับ แม่ลูกครับ ลูกแม่คือกันครับ
อันนี้แม่ลูกลูกตัวแม่คือกันว่าซั่นพี่น้องโอ้เพิ่นได้แต่ลูกลูกแม่ได้มื้อนี้
ครับครอบครัวแม่เลยครับมื้อนี้
นี่ครอบครัวแม่มาเลยมื้อนี้
12,500ครับครู
12,500สองตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกแม่ครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่ งามๆเลยพี่น้อง ตัวใหญ่นี่แม่นบ่
บ่แม่นครับ ตัวใหญ่บ่แม่น
มี มีสามโคมกับเปียวตัวหนึ่งเนาะ
แม่นครับมีเจ็ดตัวนี่ครับ
นี่ ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
082
082
190
190
7198
7198
หอยเตยครับ
สนใจโทรหาหอยเตยได้เลย
ครับ
เด้อจ้าผู้ใดต้องการงัว สวัสดีค่ะ
เปิดตลาดไหนนะคะ
เปิดตลาดใหม่เนาะ นี่พี่น้องของน้องเฟิร์นแม่นบ่
แม่นค่ะอำเภอบ้านดุงนะคะ
อำเภอบ้านดุงพี่น้องเพิ่นเปิดตลาดใหม่พร้อมมื้อนี้โอ้วันจันทร์เนาะ
ทุกวันจันทร์ค่ะวันจันทร์ที่27เปิดเป็นวันแรกค่ะ
วันจันทร์ที่27 เฝ้าเอา
แม่นค่ะเปิดเป็นมือแรกค่ะ เปิดมือแรกค่ะ <laughs> แม่คะได้และบอก
ฮะ ผู้ใดสนใจก็ให้โทรหาหอยเตยได้เรื่อยๆจ้ะ งามๆพี่น้องแม่ลูก ลูกตัวแม่ทั้งสามคู่ได้พี่น้องของเพิ่นมื้อนี้ทั้งสามโคมสนใจโทรหาหอยได้เลยเด้อจ้า
แม่
สั่งเนาะ
ก็ขายง่วงบ่ได้เนาะ ครับจะเปิดวันจันทร์ก็ขอเลี้ยงเบียร์เจ้าของก่อนบ่ได้เพราะมีแห้งเดินทาง
ว่า เอาซ้ำพอมีแห้งนี่บ่เดี๋ยวนี้ ตลาดโคกเจริญงัวหลายหลายพี่น้องงัวควายหลายอยู่เด้ ควายอยู่ทางเทิงยายหันยางบ่ทันได้หอดอยู่พี่น้องหลายอยู่แต่ว่าไอ้เจ้าของในหอยเพิ่นก็ ตอกลักไว้แล้วก็จักเพิ่นไปทางไหนเนาะบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าไปทางใดนะพี่น้อง จักเขาเจ้าเลาะไปทางใด ก็สิถามให้เบิ่งถามราคานะพี่น้อง ยายหัดว่าสิถามเบิ่งราคาปันฟังว่าซั่น นี่ แบบบรรยากาศซื้อขาย แม่ลูก เจ้าของเพิ่นจักอยู่ไสพี่น้อง เดี๋ยวยายหาสิ ถามเบิ่งราคาปันฟังเนาะพี่น้องเนาะ ของไผล่ะห้อยกุ้งนี่
จังว่าเด้อค่ะ แต่เก่าก็ของห้อยพ้วนบ่ค่ะ
บ่ ยายพูดแล้วอยู่ทางใดล่ะฮึโอ้ยพุ่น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 ยืนอยู่พุ่น
แต่เก่าบักกะดิงสิของห้อยพ้วนนั่นล่ะ
<laughs>
ขายเบิดแล้วลูก แม่ลูกได้แม่นางขายเบิดล่ะ
หมานแม่นบ่มื้อนี้หมานแล้วแม่นบ่
กะมานอยู่ค่ะบ่ได้ค่าน้ำมูกน้ำมันนั่นล่ะ
<laughs>
จ้า ว่าก็มีมีใครอีหลีดิไอ้ นี่ล่ะ
เออ
บ่มี
มิด <laughs> บ่ทักบ่หยังเลยติ เดี๋ยวยายหาสิ ถามเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะ จักมันเปิดเท่าใดดอกอันนี้ก็ได้
แม่ลูกบ่ค่ะ
ยืนทาถามเบิ่งราคานี่ เจ้าของเพิ่นมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวยายหาสิถาม ราคาปั่นฟังบาน แม่นางนี่ก็แม่นแม่นบ่
จ้าแม่น
แม่นางนี่เปิดเท่าไหร่เนาะจ้ะ
เปิดไว้22,000จ้า
เปิดไว้22,000เนาะ
จ้า
งามๆพี่น้องเป็นงัวแม่นาง
จ้า
สวยๆเลยจ้ะปู้ความสูงเพิ่น150พุ่นเด้นี่
50
นี่ความสูงพี่น้อง150พุ่นเด้อ สวยๆเลยนี่ ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ต่อรองได้จ้า
ราคานี่ต่อรองได้พี่น้องงามๆเลยแม่ลูกก็มีแม่นบ่
แม่ลูกก็มีจ้า
นี่แม่ลูกเพิ่นก็มีพี่น้องแม่ลูก
แม่จ้า
ลูกโต แม่พี่น้อง แม่ลูกลูกโตแม่ เปิดไว้เท่าไหร่คะนี่
เปิดไว้27,500
27,500พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ราคาเปิดราคานี่ต่อรองได้เนาะจ้า
จ้า
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องแม่ลูกลูกโตแม่ สวยๆเลยจ้ะ <laughs> สวยๆสวยๆเลย งามงามงามแม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณ150ได้บ่ได้เนาะ
50
นี่ละบ่ฮอดก็สิยังหน่อยพี่น้อง
จ้า
ครับสมเราไป
ความสูงเพิ่นสวยๆเลยนี่พี่น้อง
ผสมฟันน้ำนม
อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
0065
065
016
016
3328
3328สนใจโทรหาพ่อควรได้เลยได้จ้า งามเลยนี่ สนใจแล้วโทรหาพ่อควรได้เลยจ้า ขาวนี่บ่
ลูกขาว
เพิ่น ตัวกลางกันเนาะแม่ลูกกันเนาะสีขาวน่ะเพิ่นนั่น ซื้อมานั่น37,000
แม่นเพิ่นซื้อเอา31
โอ้เขาเจ้าซื้อกันแล้วแม่นบ่
กันแล้ว
เพิ่นซื้อกันแล้วพี่น้อง ขายอย่างเดียวเป็นบ่ยายพวน ได้พี่น้อง มันหังบ่เห็นเจ้าของ ชมบรรยากาศซื้อขายนะพี่น้องนะ แม่งามงามพี่น้องสโลเลสโลเลหัวหลุนเลยพี่น้อง บ่มีเขา สวยเลยงาม อย่าตื่นเลยอีหลาเลย งามงามพี่น้องแม่ลูกบ่ แม่ลูกบ่ฮึเพิ่นว่าแม่ลูกบ่ พี่น้องแม่ลูก แม่ลูกลูกโตลูกโตผู้พี่น้อง แม่ลูกลูกโตผู้ ได้หอยเพิ่นเปิดเท่าใดเนาะตัวนี้เนาะโคมนี่เปิดเท่าใดคะนี่
55,000ครับผม
55,000แม่ลูกลูกโตผู้พี่น้อง สูงเด้พี่น้อง บ่แม่น160พุ่นบ่นี่
140กว่าอยู่หรอ140บวกครับ
ความสูง140บวกเปอร์เซ็นต์พี่น้อง งามงามแม่ลูกลูกตัวผู้มันก็สมาหยาวแท้ลูกตัวที่เท่าใดคะนี่
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะ ลูกตัวที่สองเลยพี่น้อง นี่ งามงาม ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
อันแยกบ่เนาะ
แยกเพื่อนครับ
แยกแม่นบ่
ครับแยก
ถ้าแยกนี่แต่ลูกเพิ่นนี่เท่าใดเนาะ
ลูกมันก็อยาก ได้16,000ครับ
ลูกมันนี่16,000เนาะ
ว้าวอันเกินไปจักหน่อยครับ
ราคาห้องไว้เนาะ
ครับผมครับผม
ต่อรองได้แม่นบ่จ้า
ครับ
แต่ลูกนั่น16,000แม่เพิ่นสิเหลือจักบาทเท่าบัดนี้
แม่เพิ่นก็อันจะอยากก็เอา42,000
แต่ลูกแต่แม่นี่
แต่แม่ครับผม
42,000เนาะ
ครับกับราคาต่อรอง
ลูกนี่ 16,000ราคาต่อรองได้แม่นบ่จ้า
ครับผม
เนี่ยราคาต่อรองได้
ร่วมแล้วเป็นเท่าไหร่หรอ
เท่าใดล่ะคุณพ่อ
จักแล้ว
<laughs> แยกเนาะราคาแยกเลย
ราคาแยกครับราคาแยกราคากันห้องมีควบนี่55,000ยังลดได้ครับ
แต่ว่าคัน นั่นยังต่อรองได้อีกพี่น้อง 55,000ยังลดได้อีกโคมนี่เด้
โคมนี่ปะครับ
จ้า
โคมนี่ราคาย่อมเยาอยู่หรอครับห้อง38,000
38,000เปิดไว้
ลูกแม่
38,000แม่ลูกลูกตัวแม่พร้อมพี่น้อง
ครับ
ความสูงอยู่ประมาณ145บวกเด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่นลูกตัวที่เท่าไหร่เนาะจ้า
นี่ประมาณลูกตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามคือกันพี่น้อง นี่ แยกหางยางออกให้เบิ่ง งามงามเด้อพี่น้อง ลูกตัวที่สามเด้อพี่น้องเด้อ คุณนะลูกห้อมสีซ้ำแม่ละ
แน่น
ราคาต่อรองได้คือกันเนาะจ้ะ
ต่อรองได้เพื่อนครับ
ได้มาหลายบ่หรือว่ามาสองคม
มันมีอีกชุดหนึ่งอยู่คุณครับ
โอ้ชุดหนึ่งอยู่ทางพุ่น นี่พี่น้องคักอยู่เด้ นี่แหละมักตัวนี้เนาะงามแม่ซาโลเล่นี่ไหม ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
092
092
399
399
0623
0623สนใจโทรหาห้อย
ของทีมงานหอยอินครับ
ทีมงานหอยอินเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาทีมงานหอยอินได้เลยจ้า
ครับผม
งามพี่น้องแม่ลูก
มีอีกด้วยครับคุณทั้งคุณ
ทางพูดแม่นบ่
ครับเพิ่นก็อยู่พุ่นละ
สิ โอ้ค่ะ
หอยอินอยู่พุ่นละครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ยกขาดทุน2,500นั่น
เปิดเอาปล่อยเท่าไหร่ก่อน
ปล่อยไป
17
17,200 บาทไล่เอาพี่น้อง
เพิ่นปล่อยไปแล้วซาโลเลตัวนี้บ่
ขาดทุนตัวไหนว่าซื้อมา 20,000
ซาโลเลตัวนี้
ไปซื้อมา20,000
โอ้ซื้อมา20,000
ครับซื้อมา20,000 มันจะขายได้ยังไง
<laughs>
เขาเอามาขายเนาะ
แม่น
แต่ว่าไม่ซื้อบ่ได้เลย
อืม
ซื้อบ่ได้ แต่ว่าเฮาอย่างไรมัน
ตัวใหญ่ๆนี่เด้สันบาน
สวยไงบ่จักนำมาเพิ่น
ของเพิ่นบ่พ่อ
เออ
อันนั้นของพ่อเนาะขายไปเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะ
ขายแล้วครับวันนั้น
โอ้ยตัวใหญ่ๆนี่บานจักของไผเนาะ มันเป็นตาย้านแท้ มันใหญ่คัก
17,200
200ลุกไปเกือบ 3,000 คุณตัวนี้
เหรอ
นัดหนาจังหาแนวมาแก้
<laughs>
ปกติครับพี่น้อง
โอ้ซาโลเล่งามๆพี่น้องเอ้ย มีแต่เล่ ซาโลเล่ นี่พี่น้อง ซาโลเล่ สงสัยของทีมงานหอยอินพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่น อ๋อว่าสิถามเบิ่งราคาปันฟังพี่น้อง เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ เดี๋ยวถ้า เห็นเจ้าของจั่งสิถามราคาเด้อพี่น้องเด้อ นี่พารอเบิ่งซะก่อน ซาโลเล่สายคุณพี่น้อง เปิดเท่าใดคะนี่ เปิดไว้22เออเห็นแล้วพี่น้องเห็นเจ้าของเพิ่นแล้วบัด อันตัวแดงนี่เนาะ
ครับ
เปิดไว้22,000พี่น้องนี่
ครับมันเป็นแม่ลูกกัน
ตัวฮะเป็นแม่ลูกวะ
นี่นะครับ
เป็นแม่ลูกว่าสั่นพี่น้องแต่ว่าตัวแดงเพิ่นเปิดไว้22,000ตัวแม่เนาะ
ครับตัวแม่
ตัวแม่แม่เพิ่นเด้บัด
37,000ครับ
แม่เพิ่นเปิดไว้ 37,000ราคานี่ต่อรองได้ทั้งสองตัวแม่นบ่คะ
ครับ ครับต่อรองเลยครับ
ราคานี่ต่อรองได้ทั้งสองตัวเด้อพี่น้องเด้อเซโลเล่งามๆเด้ เป็นแม่ลูกกันแต่ว่าเพิ่นแยกเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นแยกขาย งามพี่น้องงามงามงาม มีสองตัวนี่บ่คะ
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
0800
0800
950
950
615
615
ครับ
ของห้อย
ทีมงานห้อยอินครับ
ทีมงานห้อยอินพี่น้องสนใจ อันโทรหาทีมงานห้อยอินได้เลยเด้อจ้า คือคักแท้บาดนี้
นี่เด็กจ่ายกันแล้ว17,200ไอ้แว่น
เอออ้วนดีพี่น้องอ้วนดี
แม่น
เนาะมันท้องบ่นี่
อ้ายที่จังซี่เธอคือบ่ขายดีนะกว่าที่ของให้
อือฮึ ตัวแม่ทั้งสองตัวนี้
แม่นครับแม่น
ว่ามันแม่งาม
ขายยังไงคะนี่
ขาย4,200ครับ
ทั้งสองตัวนี่
ตัวละ2,000
4,200 <laughs> ตัวละ 2,000 พี่น้อง
แฮ่ว่าซั่น แฮ่ว่าซั่น
เออ
อ้าวเป็นแม่ว่า
พี่น้อง แบ่
เขาบ่ซื้อ
แบ่ก็มาได้บ่แม่นมาแต่งัวแต่ควายได้ตลาดโคกเจริญแบ่กับเขาพี่น้อง
โอ้
สมอ้วนมันท้องบ่คะนี่
บ่ครับบ่
โอ้มันของอ้วนเนาะ
ห้องกูเลยเบิ่ง
บ่มันอยู่น้ำงัวมันบ่มีงัวบ่มีแบบแต่
โอ้มันบ่มีตัวเถิก
ใส่งัว
มันเลยเป็นหมัน
มันเลยอ้วนเนาะ
โอ้ค่ะเบิ่งเลย ไปซื้องัวเข้าแถมแบ่ ให้ซื้อๆบ่รู้ซื้อ ให้ซื้อๆ ตัวละ700มาขาย2,000
โอ้
ไปกินลูกชิ้น
นี่อู้ค่ะค่ะอ้วนอ้วนขอเบอร์ติดต่อเนี่ยหาไทยบ้านเขาจะอยากได้นำ
065
065
306
306
8959
8959พ่อหยังเนาะ
พ่ออิน
พ่ออิน
ครับอำเภอบ้านม่วง
นี่พี่น้อง อำเภอบ้านม่วงพ่ออินอำเภอบ้านม่วงว่าซั่นพี่น้องนี่โอ้ยมันอ้วนคักไหม
บัดนี้แบ่
ย่ายหัดละสวรรค์
ก็สูง